ค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็อยู่กับช่อง PunPun Sunshine ค่ะ วันนี้นะคะแล้วปันปันนะคะ ก็จะมารีวิวนี่เลยนะคะ เป็นกิ๊บนะคะ เป็นกิ๊บเอ่อรูปฟลามิงโกหรือว่าอะไรสักอย่างนี้ค่ะมันปันซื้อมาสองอันเนาะเป็นสีชมพูเข้มนะคะ กับสีชมพูอ่อนเนาะที่จริงแล้วมันมีหลายสีนะมันปันซื้อมาจากซีเจแถวบ้านนะ นี่ มีสองอันเลยมีหลายสีเนาะแต่ว่าน้องปันชอบสีชมพูแล้วก็เอามาสองอันเลยนะคะเป็นกับเพชรสวยมากเลยนะคะ นี่เหมือนกันนะ นี่อันนี้เป็นมีเขามีนี่มงกุฎนะคะ แล้วก็มีดอกไม้ใบไม้นะ แล้วก็ดอกไม้สองอันเนาะ นี่แล้วก็ขาสีทองโอ้สวยมากเลยทุกคน นี่ยังไม่ได้แกะเลยนะนี่มันมีป้ายราคาอยู่เลยนะ นี่นะคะอันละสิบห้าบาทเองนะที่ ซี เจ แถวบ้านนะ นี่ นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะกิ๊บก็สวยมากๆเลยนะคะอ๋ออย่าลืมเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ นี่ติดแป๊บนึง <laughs> นะคะ ถอดกิ๊บออกมา นี่เลยกิ๊บมันจะสั้นหน่อยเนาะ แล้วก็ติดลงไปนะคะ ที่จริงแล้วมันก็จะมีเหล็กอยู่ตรงนี้นะ นี่ทุกคนระวังหน่อยนะ ระวังมันจะจิ้มหัวนะคะ เตือนไว้ก่อนนะคะ เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวโดนเนาะ นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะกิ๊บก็สวยมากๆเลยนะคะ มีหลายสีมีหลายสีให้เลือกเลยนะคะมาปันเลือกมาสีชมพูนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง PunPun Sunshine นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามชื่อช่อง TikTok นะคะ ชื่อช่อง PunPun Sunshine นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้น้องมันปันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ